ถ้าไม่จองวันนี้จะจองวันไหนล่ะคะ เหลือเพียง สาม แปลงสุดท้ายแล้ว วิวเขาล้อม แปลงเล็กๆ พิกัดอยู่ที่ตำบลเขาพระ อำเภอเมืองนครนายก จังหวัดนครนายกค่ะ สวัสดีค่ะ ทุกท่านค่ะกลับมาพบกันอีกแล้วนะ บรรยากาศยามเย็นแบบนี้จริงๆแล้วที่ดินแปลงนี้จะถ่ายแบบบรรยากาศยามเย็นแบบนี้มาสองรอบสามรอบแล้วนะ แต่ด้วยเวลาที่เข้ามาถึงหน้างานเนี่ยหลายอย่างไม่เป็นใจนะ อาจจะติดสายบ้าง อาจจะแบบมามืดบ้าง วันนี้ตั้งใจมาเลย บรรยากาศแบบนี้เราอยากให้ทุกท่านนะคะ ได้ชมได้ดื่มด่ำกับบรรยากาศที่ดินเขาพระกัน ตรงนี้เหลือเพียงสามแปลงสุดท้ายแล้วนะคะ ทุกคนรีบมาดูกัน โครงการนี้เราเปิดขายอยู่มีประมาณ ห้าหก แปลงเอง ยังไม่ทันได้เปิดขายเลย ตอนนี้หมดซะแล้วค่ะ หมดซะแล้ว เหลือเพียงสามแปลงสุดท้าย แปลงไม่ใหญ่มาก แปลงเล็กๆนะคะ เอาใจหลายท่านที่มีงบน้อย เอาใจหลายท่านที่ไม่อยากได้ที่ดินเยอะ จะได้ไม่ต้องเป็นภาระดูแลเยอะนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ตอบโจทย์ให้เลยนะคะ มีอยู่สามแปลง มีทั้งหมดห้าแปลงนะคะ แต่ว่าแปลงที่หนึ่งและแปลงที่สองเนี่ยมีมีลูกค้าจองไปแล้วนะคะ แปลงที่หนึ่งและแปลงที่สองคือเนื้อที่หนึ่งร้อยยี่สิบตารางวา หนึ่งร้อยห้าสิบตารางวาไปหมดแล้วนะคะ ตอนนี้เหลือแปลงเล็กๆอยู่ต่อจากแปลงที่สองไปก็คือเริ่มตั้งแต่แปลงที่สาม แปลงที่สาม อันนี้ไม่ใช่สามนะ <laughs> แปลงที่สามและแปลงที่สี่นะคะ เนื้อที่แปดสิบเก้าตารางวาเท่ากันเลยนะคะ ราคาตารางวาละ ห้าพันห้าร้อย บาทนะคะ ก็จะเป็นเงินรวมนะคะ สี่แสนแปดหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาท รวมค่าโอนรวมภาษีให้ทั้งหมดเลยนะคะ ราคานี้เป็นราคาที่เราขายเงินสดเนาะ เงินสดโฉนดคุดแดงนะคะ และแปลงสุดท้ายแปลงที่ห้าค่ะ เนื้อที่ เก้าสิบ ตารางวา ต่างกันแค่ หนึ่ง ตารางวาเองนะคะ เก้าสิบ ตารางวานะคะ ราคาตารางวาละ ห้าพันห้าร้อย บาท เท่ากัน แต่ว่าแปลงสุดท้ายแปลง เก้าสิบ ตารางวาเนี่ย เป็นแปลงที่โอขอแนะนำมากๆเลย เพราะว่ามีบ่อน้ำสร้าง ซึ่งใครมาอยู่ตรงนี้ เราไม่ต้องไปง้อน้ำอบตเลยนะ เรามีน้ำใช้ส่วนตัวในที่ของเรา จะดูดใช้ภายในสวน หรือเราจะดูดใช้ภายในบ้านของเราก็สามารถทำได้นะคะ เก้าสิบ ตารางวาก็จะเป็นเงินนะคะ สี่แสนเก้าหมื่นห้าพัน บาท เท่านั้นเองนะคะ เงื่อนไขเดียวกับแปลงที่หนึ่งเลย รวมค่าโอน รวมภาษี รวมทุกอย่างให้เลย โฉนดคุดแดงนะคะ ตรงนี้ไฟฟ้าเข้าถึงแล้ว ประปาเข้าถึงแล้ว อยู่ในชุมชนมีเพื่อนบ้านล้อมรอบ โดยเฉพาะแปลงที่ห้า เราจะมองเห็นวิวเขาด้านหน้า ชัดๆเลยนะ ยิ่งเราสร้างบ้านสูงเท่าไหร่ ยิ่งเรามองเห็นวิวแบบรอบๆเลยนะคะ ที่นี่คือตำบลเขาพระอำเภอเมืองนครนายก จังหวัดนครนายก เดินทางสะดวกสบายมากๆเลย ห่างจากถนนสุวรรณสอนเพียงแค่สามร้อยเมตร ใกล้ตลาดนะคะ เดินทางสะดวกสบาย ใกล้สถานีอนามัยนะคะ ตรงนี้จริงๆแล้วนะคะ ที่ดินแถวนี้ไม่ใช่ทางตันนะ นี่สามารถทะลุไปออกได้อีกหลายซอยเลยนะคะ แปลงแรกนะคะ ซึ่งขายไปแล้วติดถนนถึงสองด้าน มีถนนลาดยางนะคะ แล้วก็มีถนนด้านข้าง แต่ว่าที่ดินทุกแปลงที่ยังเหลืออยู่ตอนนี้นะคะ ด้านท้ายเนี่ยคือมีเพื่อนบ้านไม่เหงาไม่เปลี่ยวเลยนะคะ แล้วก็จะมีถนน หินคลุกนะคะ กว้างน่าจะประมาณหกเมตรได้ ไฟฟ้าพร้อมประปาพร้อมแบบนี้นะคะ และที่ดินถมเสร็จเรียบร้อยแล้ว พร้อมที่จะลงสิ่งปลูกสร้างได้แบบนี้ หาที่ไหนไม่ได้อีกแล้ว แปลงเล็กราคาถูกๆแบบนี้ไปดูกันค่ะ ตอนนี้นะคะทุกท่านค่ะ โอพร้อมจะพาชมที่ดินทั้งหมดตรงนี้เรียบร้อยแล้วนะ นี่คือโอให้ชมถนนทางที่โอเข้ามานะคะ ไฟฟ้าเข้าถึงแล้ว ประปาเข้าถึงแล้วนะคะอ่ะโอแพลนตรงนี้ให้ทุกท่านชมก่อนเนาะ นี่คืออนาคตนะคะ เห็นเขาว่าจะเป็นโครงการนะคะ ที่ดินแบ่งขายเหมือนกันนะคะ เหมือนกับที่เราทำนะคะ ส่วนที่ดินของเราอยู่ฝั่งนี้นะคะ ที่โอขาย แต่ฝั่งนี้ไม่ใช่นะคะ เขายังไม่ได้เปิดขาย โอยังไม่รู้เรื่องแค่ได้ฟังเรื่องเล่ามานะจ๊ะ นี่ นี่เลยค่ะ ที่ดินทั้งหมดที่เราแบ่งขายมีอยู่ห้าแปลงด้วยกันนะคะ จริงๆแล้วมีหลายแปลงมากนะคะ พอดีว่าลูกค้าซื้อด้านหน้า เราก็เลยจัดไปจัดมาเหลือห้าแปลงนะคะ แปลงหน้าสุดเลยคือเนื้อที่หนึ่งร้อยยี่สิบตารางวา ซึ่งเราขายไปเสร็จเรียบร้อยแล้ว แปลงที่สองนะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบตารางวา ก็ขายไปเสร็จเรียบร้อยแล้ว ทีนี้นะคะจะเหลืออยู่สามแปลงสุดท้าย ซึ่งสามแปลงสุดท้ายเนี่ยเนื้อที่ไม่เยอะมากนะคะ เหมาะกับลูกค้าที่ต้องการที่ดินแปลงเล็กๆ ราคาถูกๆ พร้อมสร้างบ้านที่นี่มีเพื่อนบ้านด้วยนะคะ ที่ดินทุกแปลงหันหน้าไปทางทิศตะวันตกนะคะ และด้านหน้าของที่ดินนะคะ ทุกคนบรรยากาศดีมากตรงที่ว่าเรามีป่ามีต้นไม้ที่แบบสูงๆปิดบังอยู่นะคะ เลยทำให้ที่ดินของเราฝั่งนี้ บรรยากาศร่มรื่นไปด้วย บวกกับเรามีเพื่อนบ้านที่ด้านในต่อจากเราอีกนะ มันเลยทำให้เป็นชุมชนที่น่าอยู่นะคะ อบอุ่นน่ารักนะคะ มีเพื่อนบ้านทั้งด้านข้างแล้วก็ด้านหน้าด้วย ไฟฟ้าและประปาเข้าถึงแล้ว ดังนั้นเราไม่ต้องห่วงเลยนะคะว่าที่ดินตรงนี้เราซื้อแล้วจะเปลี่ยวไหมจะน่ากลัวไหมนะคะ ที่นี่คือเป็นชุมชนขนาดใหญ่ตำบลเขาพระอำเภอเมืองนครนายกจังหวัดนครนายกตรงเข้าไปยังมีเพื่อนบ้านอีกเยอะ และสามารถไปทะลุออกได้อีกหลายเส้นทางนะคะ ฝั่งตรงข้ามที่ดินของเรานะคะ ฝั่งตรงข้ามของแปลงที่หนึ่งนะคะ ซึ่งก็จะเป็นต้นป่ายูคาหรือว่าต้นไม้ยูคาลิปตัสที่เขาปลูกกันไว้เยอะๆนี่ประมาณนี้เลยนะคะ สายไฟเสาไฟนะคะ ผ่านทุกแปลงแล้วนะคะ ที่ดินของเราโอ้อยากให้ลูกค้าที่ถูกใจที่ชอบนะคะ เข้ามาดูเข้ามาซื้อในตำแหน่งแปลงสุดท้าย ซึ่งแปลงนี้เป็นแปลงที่มีบ่อน้ำหนึ่งบ่อ เราสามารถที่ใช้ประโยชน์ได้โดยที่เราไม่ต้องซื้อน้ำจากอบต.หรือว่าของหลวงเลยนะคะ นี่คือเป็นถนนอ่า ด้านหน้าของที่ดินทุกแปลงที่เหลือเนาะที่เหลือสามแปลงนะคะ จริงๆแล้วคือติดถนนสองด้าน แปลงแรกนะคะ ติดถนนสองด้าน แต่ว่าขายหมดแล้วเนาะลูกค้าจองไปแล้วนะคะ นี่เลย ตรงไปเลยนะคะ ตรงไปเลย ทั้งสามแปลงนะคะ มีความโดดเด่นที่แตกต่างกันเล็กน้อย อย่างเช่นมีต้นไม้อยู่ด้านหน้า มีบ่อน้ำอยู่ด้านหน้า ติดกับเพื่อนบ้านอะไรประมาณนี้นะคะนี่ นี่คือถนนสาธารณะนะคะ กว้างประมาณ หก เมตรโดยประมาณนะคะ ซึ่งก็จะเป็นถนน หินคลุกนะคะ หินคลุกแบบนี้เลยที่เห็นอยู่นี้นะคะ ขับรถเข้าออกสะดวกสบาย ข้างในมีเพื่อนบ้านอยู่หลายหลัง เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวไม่เปลี่ยวอย่างแน่นอนนะคะ ที่ดินทั้งหมดหันหน้าไปทางทิศตะวันตกนะจ๊ะ และทุกแปลงเราไม่ต้องถมไม่ต้องทำอะไรแล้วนะ พร้อมที่จะลงสิ่งปลูกสร้างได้เลยนะจ๊ะนะจ๊ะ อ่า เริ่มเลยค่ะทุกคน แปลงแรกที่เหลือก็คือแปลงที่สาม อยู่ในตำแหน่งแปลงที่สามนะคะ ถ้าใครซื้อแปลงนี้นะคะ โอบอกแล้วนะ สามแปลงที่เหลือเนี่ยมีความโดดเด่นที่แตกแตกต่างกันนะคะ แปลงแรกแปลงที่สาม เราจะมีต้นมะยงชิดสองต้น พร้อมกับมีต้นไม้ใหญ่อีกหนึ่งต้น นี่เลยค่ะ นี่คือแปลงแรกเราจะได้เนื้อที่ประมาณนี้ แล้วก็ต้นไม้ประมาณนี้นะคะ แปลงแรกหรือว่าแปลงที่สามเนี่ย เนื้อที่ แปดสิบเก้า ตารางวา เราจะได้ต้นมะยงชิดสองต้น แล้วก็ต้นไม้ใหญ่หนึ่งต้น ร่มรื่นมากเลยนะ ซื้อที่ปุ๊บ มีผลไม้กินเลย ตอนนี้มี มีมะยงชิดออกลูกแล้วด้วยนะคะ หนึ่งลูก โอคิดว่าน่าจะเป็นของโอแล้วแหละ ก่อนกลับโอต้องสอยไปนะคะ นี่เลยค่ะ เสาเขตหลักเขตอาจจะมีการคลาดเคลื่อนนิดหน่อยนะคะ ตอนนี้มีการปรับเปลี่ยนผังแบบใหม่นิดหนึ่งนะคะนี่ อันนี้ขยับมานี้นะคะ อันนี้ขยับมาอีก ก็จะอยู่ในพื้นที่ แปดสิบเก้า ตารางวาแปลงที่สาม จะมีต้น สาม ต้นนะคะ มียงชิดสอง ต้นไม้ป่าต้นหนึ่งไม้อะไรไม่รู้แต่ว่าสวยมาก ต้นไม้ตรงมากเลยนะคะ ต่อไปนะคะ แปลงนี้ค่ะ แปลงนี้คืออยู่ในตำแหน่งแปลงที่สี่เนี่ยที่ แปดสิบเก้า ตารางวา แน่นอนเลยค่ะ เรามีต้นไม้ติดอยู่หนึ่งต้น ต้นใหญ่เหมือนกันนะ ใหญ่สวยดูดีเลย นี่เลยค่ะ อ่า บรรยากาศดีมากนะคะ ส่วนต่อไปนะคะ แปลงที่นี่เลย แปลงที่ห้า แปลงสุดท้ายอยู่ตรงนี้นะคะ แต่ว่าข้อดีของแปลงที่ไม่มีต้นไม้อะไรเลย หรือว่าพื้นที่โล่งๆ มันก็สามารถที่จะทำให้เราเนี่ยออกแบบพื้นที่ได้ง่ายขึ้นนะคะ หรือว่าวางแปลนวางแผนผังได้ง่ายขึ้นนะคะ นี่คือจะเป็นพื้นที่โล่งๆ แต่มีต้นไม้ติดอยู่หนึ่งต้นด้านหน้าเลยนะคะ ลักษณะพื้นที่ดั้งเดิมคือจะมีเคิร์ฟ มีโค้ง มีเนิน มีต่ำนะคะ ตามธรรมชาติของมัน แต่ถ้าเราไม่ชอบประมาณนี้เราก็มานั่งเคลียร์นะคะ ปรับเล็กน้อยก็สามารถอยู่อาศัยได้เลยนะคะ ส่วนแปลงสุดท้ายค่ะทุกคน แปลงสุดท้ายตรงนี้นะคะ เนื้อที่ เก้าสิบ ตารางวา แต่ละแปลงนะคะ หน้ากว้าง สิบสามถึงสิบสี่ เมตร ก็ถือว่ากำลังพอดีพอดีนะ หน้ากว้าง สิบสามถึงสิบสี่ เมตร ก็ถือว่ากำลังพอดีพอดีที่เราจะสร้างบ้านหรือว่าเข้าออกสะดวกสบายกำลังเหมาะเลยนะคะ ความลึกนะคะ แต่ละแปลงคือประมาณ ยี่สิบหก เมตร โดยประมาณนะคะ เท่ากันที่เหลืออยู่ สาม แปลง โอนเน้นพาชม สาม แปลงที่เหลือเลยนะคะ ในแปลงที่ ห้า ตอนนี้นะคะ มีเพื่อนบ้านมาจอดรถขออาศัยนะคะ ชั่วคราว เพราะว่าข้างๆนะคะ ที่ดินเพื่อนบ้านตรงนี้กำลังก่อสร้างนะคะ สร้างบ้านทำสวนอยู่ ตรงนี้ก็คือจะเป็นอ่าส่วนใหญ่แล้วนะคะ คนกรุงเทพทั้งนั้นเลยเนาะนี่ แปลงที่ห้า นอกจากเราได้บ่อน้ำสร้างหนึ่งบ่อแล้วนะคะ เราก็ยังได้นี่เลยค่ะ ต้นมะม่วงอีกหนึ่งต้นนะคะ มีมะม่วงเต็มเลยค่ะ แต่ว่าร่วงหมดแล้วนะคะ นี่ คือทั้งสามแปลงคือลักษณะพื้นที่เราไม่ต้องถมแล้วนะคะ หันหน้าไปทางทิศตะวันตกทั้งหมดเลย ราคาเฉลี่ยตกตารางวาละ ห้าพันห้าร้อย บาท โดยเฉพาะแปลงนี้แปลงที่ห้านะคะ เนื้อที่ เก้าสิบ ตารางวา มองเห็นเขาแบบชัดๆแบบนี้เลย ทุกท่านคะวันนี้คือเป็นวันที่เขาเรียกอะไร เดือนกุมภานะคะ เข้ามีนาก็จะเป็นช่วงที่หน้าแล้ง แห้งแล้งนะคะ อาจจะเห็นอะไรที่แบบว่ามันไม่สดใสไม่เขียวขจีแบบเท่าที่ควรนะคะ แต่รวมๆแล้วโอเชื่อว่าที่ดินทั้งหมดตรงนี้บรรยากาศดีแล้วก็น่าอยู่ราคาเหมาะสม ที่ดินเขาพระนะคะ จังหวัดนครนายกเนี่ยยิ่งนับวันราคายิ่งเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆจนไปถึงตารางวาละ หนึ่งหมื่นสองพัน บาท ไร่หนึ่งสี่ล้านห้าล้านแล้วนะจ๊ะ อ่ะเพราะฉะนั้นใครที่มาซื้อตอนนี้ไว้ทุกคนได้ในราคาที่ถือว่าถูกที่สุดเลย รวมค่าโอนรวมภาษีให้นะคะ โอสรุปให้อีกครั้งหนึ่งเลยนะคะทุกคน ที่ดินแปลงที่ สาม และแปลงที่ สี่ นะคะ เนื้อที่ แปดสิบเก้า ตารางวาเท่ากัน ราคา สี่แสนแปดหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาท ส่วนแปลงที่ ห้า เนื้อที่ เก้าสิบ ตารางวา ราคา สี่แสนเก้าหมื่นห้าพัน บาท สนใจแปลงไหนรีบมาดูรีบมาจองเลยนะคะ ความโดดเด่นความสวยงามแต่ละแปลงแตกต่างกัน หน้ากว้างนะคะ สิบสามถึงสิบสี่ เมตร หันหน้าไปทางทิศตะวันตกทั้ง สาม แปลง ไฟฟ้าและประปาเข้าถึงแล้วนะคะ ตรงนี้ล้อมไปด้วยแหล่งท่องเที่ยวนะคะ ทุกคน เดินทางสะดวกสบายมากๆเลย แล้วก็มีเพื่อนบ้าน ส่วนแปลงที่ ห้า เราจะมีรั้วของเพื่อนบ้านหนึ่งข้างหนึ่งแถบแล้วนะ เพราะฉะนั้นกำลังจะบ่งบอกว่าเราไม่ต้องทำรั้วตรงนี้แล้วก็มีต้นไม้ด้วยนะคะ การเดินทางตรงนี้นะคะ สะดวกสบายมากๆเลย ถ้าเราจะมาจากนะคะ วัดเขาพระห่างกัน หนึ่งจุดเก้า กิโลเมตรเองนะคะ ที่ทำการผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ สาม นะคะ ห่างจากตรงนี้ เจ็ดร้อยห้าสิบ เมตร สโมสรกอล์ฟเขาชะโงก หรือว่าสนามกอล์ฟเขาชะโงก ห่างจากตรงนี้ สิบสอง กิโลเมตรนะคะ โรงเรียนนายร้อยนะคะ ห่างจากตรงนี้ เก้าจุดเจ็ด กิโลเมตรนะคะ ห่างจากแยกจปรสิบ กิโลเมตร ห่างจากแยกช้าง เจ็ดจุดสี่ กิโลเมตรนะคะ พยาบาลนครนายกห่างจากตรงนี้ แปดจุดสาม กิโลเมตร ตลาดสดนครนายกห่างจากตรงนี้ เจ็ดจุดสอง กิโลเมตร สถานีตำรวจนะคะ อยู่ในเมืองก็จะห่างจากตรงนี้ประมาณ เจ็ด กิโลเมตรนะคะ โลตัสห่างจากตรงนี้ หก กิโลเมตร แมคโคร ห้าจุดสี่ กิโลเมตร โรงเกลือนะคะ ซึ่งเป็นสถานที่ท่องเที่ยวห่างจากตรงนี้ ห้าจุดแปด กิโลเมตร สถานที่ท่องเที่ยวและจุดเช็คอินที่ทุกท่านต้องมา นั่นก็คือภูตะลึงคาเฟ่ ห่างจากตรงนี้ สี่จุดสอง กิโลเมตรเองนะคะ ห่างจากอ่างเก็บน้ำห้วยปือ เก้า กิโลเมตรนะคะ สนใจรีบมาดูได้เลยนะคะ น้ำตรงน้ำตกห่างจากตรงนี้ประมาณ สี่ กิโลนะคะ เดินทางสะดวกสบายมากๆเลย นี่คือฝั่งตรงข้ามนะคะ เพื่อนบ้านที่อยู่ฝั่งตรงข้ามระหว่างแปลงที่สี่และแปลงที่ห้านะคะ เอาเป็นว่าการพาชมที่ดินในวันนี้ก็จะประมาณตามนี้เลย สนใจก็ลองเข้ามาชมเข้ามาดูนะคะ หรือว่าจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมก็ตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่ด้านหน้านี้ได้เลยนะคะ คลิปนี้เป็นประโยชน์หรือว่าชื่นชมชื่นชอบนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้โอและทีมงาน สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย โดยเรื่องของที่ดินทั้งหมดที่เหลืออยู่ตอนนี้ก็ประมาณตามที่โอพาชมไปเลยนะคะ ถ้าใดที่สนใจหรืออยากจะเข้ามาเยี่ยมชม ตรงนี้ก็สามารถติดต่อเราได้ตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้ได้เลย สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านมากๆเลยที่รับชมคลิปนี้ คลิปหน้าเราจะกลับมาพบกันใหม่กับที่ดินสวยๆ ราคาถูกๆ และที่สำคัญจะต้องเป็นที่ดินราคาตามเจ้าของแบบนี้ทุกๆแปลงอีก สำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ